ต่อนะครับต่อ สิ่งที่พี่ป๊อปจะมาขยี้เพิ่มยังไม่จบแค่นั้นคือยังต้องขยี้เพิ่มเกี่ยวกับฐานกับเลขชี้กำลังขอขยี้เพิ่มเกี่ยวกับฐานกับเลขชี้กำลังเพราะมันไม่ได้จบแค่นี้เด็กๆฟังต่อ สมมุติว่าพี่ป๊อปมีติดลบ2ยกกำลัง4นะลบ2ทั้งหมดกำลัง4อันนี้อ่านว่าลบ2ทั้งหมดกำลัง4เพราะมันคือเอาลบ2คูณกันทั้งหมด4ตัวจริงไหมครับ แล้วในม.1 เทอม1พวกหนูพอเคยเรียนมาว่าลบคูณลบเนี่ยได้บวกลบคูณลบเนี่ยได้บวก เพราะฉะนั้นถ้าพี่ป๊อปบอกหนูใหม่ว่าสุดท้ายแล้วคำตอบข้อนี้มันคือบวกได้ไหม ได้ไหมเพราะว่าลบคูณลบมันได้บวกลบคูณลบมันได้บวกสุดท้ายแล้วอ่ะพี่ป๊อปบอกว่าเฮ้ยคำตอบของข้อนี้มันเลยเท่ากับ2ยกกำลัง4 2ยกกำลัง4เฮ้ย มันเลยเกิดความสวยงามขึ้นมาว่ะเด็กๆมันเลยเกิดความสวยงามทางคณิตศาสตร์ขึ้นมาว่า เฮ้ยต่อไปนี้เวลาพี่ป๊อปไปเจอเช่นลบ5กำลัง8เรารู้เฮ้ยติดลบคูณกัน8ตัวว่ะมันได้บวกอ่ะเพราะว่า8ตัวมันคือคู่ตัวสุดท้ายมันได้บวกพี่ป๊อปจึงสามารถสรุป ได้ว่า มันคือ5กำลัง8มันคือ5กำลัง8เอาใหม่ ลบ6กำลัง4เฮ้ยลบคูณกันคู่ตัวว่ะพี่ป๊อปเลยสรุปได้ว่ามันคือ6กำลัง4ว้าว ว้าวลบ7กำลัง10เฮ้ยลบคูณกัน10ตัวเฮ้ยมันได้บวกว่ะ มันคือ7กำลัง10ดังนั้นเรื่องนี้จึงสอนให้หนูรู้ว่า เรื่องนี้จึงสอนให้หนูรู้ว่าถ้าพี่ป๊อปมีติดลบ ติดลบยกกำลังเลขคู่ ติดลบยกกำลังเลขคู่ ฟังดีๆนะ ติดลบยกกำลังเลขคู่มันจึงสามารถเปลี่ยนเป็น บวกยกกำลังเลขคู่ตัวนั้นได้เลย เข้าใจหรือยัง มันไม่ได้จบแค่นี้นะไอ้เรื่องเนี้ยมันยังเอาเรื่องเนี้ยเข้าไปใช้ในรูท เรื่องของรูทอีก เด็กๆฟังเด็กๆฟัง หนูว่าต้องมีความรู้อะไรที่มันต่อยอดไปเพราะว่าเลขยกกำลังมันไม่ได้จบแค่นี้เนี่ยแค่พี่ป๊อปพูดประเด็นเนี้ย พี่ป๊อปสามารถลิงก์ไปเรื่องจำนวนจริงเรื่องรากได้เลย เรื่องรูทหรือเรื่องกรน หลายคนบอกกรนฮะคืออะไร ครับเอาไปใช้ได้ ยังแอบเอาไปผสมกับหัวข้อบทเรียนเรื่องพหุนามก็ยังได้ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเลขยกกำลังนี้คือโคตรสำคัญน้องอย่าดูถูกเลขยกกำลังเด็ดขาดเพราะมันคืออะไรที่แบบเอาไปใช้อีกโคตรเยอะ จริงๆเวลาเราจะเรียนหนังสือเราต้องเรียนให้เข้าใจและเข้าใจชนิดที่ว่ากูเข้าใจจริงๆไม่ใช่เข้าใจหลวมๆนั่นคือสิ่งที่หนูต้องทำ โอเคนะ โอเคนะอ่ะจดได้